สวัสดีครับคันนี้เป็นแคมรี่นะครับ ก็รถใช้มาเยอะแล้วนะฮะ นี่เป็นแคมรี่นะครับ ทางคุณอาเจ้าของบอกว่ารถคันนี้มีปัญหาแบบเริ่มวิ่งอืดแล้วนะครับอันนี้เป็น เจ้าของรถนะครับคุณอาเขาบอกว่ารถเริ่มวิ่งอืดนะฮะก็ท่อไอเสียเนี่ยในระบบท่อเขาเปลี่ยนหลายอย่างแล้ว เคยเอาท่อแคทตัวล่างออกไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เลยมีเหลือท่อตัวท่อแคทตัวบนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนนะฮะทางเราก็มีแคทใหม่คอยบริการนะฮะเป็นมาตรฐานยูโรสี่นะฮะเปลี่ยนสำหรับแคมรี่ ตัวนี้อาจจะอยู่ที่เขาควายนะฮะต้องแก้งานนิดหนึ่งนะฮะ ก็ต้องถอดเขาควายตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะออกมาแก้นะครับใส่แคทเข้าไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องไฟโชว์กลิ่นเหม็นนะฮะ ก็ทำให้รถกลับมาอัตราเร่งดีเหมือนเดิมนะฮะวิ่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันไฟไม่โชว์ด้วยครับสนใจนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติกตันนะฮะหรือฟังไฟโชว์มาที่ร้านอาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับขอบคุณครับ